นี่คือการบันทึกนะครับ มา ไม่เคยติดเลย1 +8 ตั้งแต่กำเนิดมา ชีวิตมา พวกนี้แหละข้อติดแล้วกันนะครับผมบวก8มาครับ มา เอาเป็นที่ขวาก่อน มา FIFA Online 4 +8 เฮ้ยโยเย็ดโดเย็ดโด ก็ไปครับโอ้โหย เด็กยาบวก8ว่ามันต้องเห็นมั้งสิพี่น้อง รับรางวัลกันหน่อย บวกไปติดเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตบวก8ติด DKR บวก8ครับพี่น้องครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ